สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ กับคุณครูมาลาสุวรรณประเสริฐนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องโครงสร้างภายนอกของสัตว์นะคะ โครงสร้างภายนอกของสัตว์มีอะไรบ้างนะคะ ก็มี หูนะคะ หูสัตว์เอาไว้ใช้ฟังเสียงต่างๆนะคะ ต่อไปจมูกค่ะ จมูกใช้หายใจและก็ดมกลิ่นนะคะ ตาค่ะ ตาของสัตว์ก็ใช้ในการมองดูสิ่งต่างๆ ต่อไปนะคะ ปากค่ะ ปากใช้ในการกินอาหาร และส่งเสียงร้อง ต่อไปนะคะ ผิวหนังค่ะ ผิวหนังก็ใช้ปกคลุมแล้วก็ปกป้องร่างกายอย่าให้ได้รับอันตรายนะคะ ต่อไปค่ะ ขาและเท้าของสัตว์ ขาและเท้าของสัตว์นี้ใช้ในการรับน้ำหนักตัว แล้วก็ใช้ในการเคลื่อนที่ต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น อวัยวะเฉพาะตัวของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ สัตว์แต่ละชนิดจะมีอวัยวะเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นนกนะคะ นกก็มีปีกใช้ในการบินไปมาในอากาศได้นะคะ ต่อไปช้างค่ะ ช้างก็มีงวงใช้ในการหายใจ และหยิบจับสิ่งของต่างๆนะคะ งวงของสัตว์เนี่ย ใช้แทนมือเหมือนใช้แทนมือของคนได้นะคะ แล้วก็ใช้หายใจด้วย ต่อไปนะคะเต่า เต่าก็มีกระดองใช้ในการปกป้องร่างกาย อย่าให้สัตว์อื่นมาทำอันตรายกับมันได้นะคะ สำหรับเรื่องอวัยวะภายนอกของสัตว์วันนี้นะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูสั่งไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ